วันนี้ทางช่องมีกลุ่มของทางช่องเองนะครับ คือกลุ่มบ้านพารวยมหาทรัพย์ and MATHS TERRY นะครับ ก็จะเป็นกลุ่มให้แนวทางหน่อยมัดรวม ลาวพัฒนารัฐบาลไทยออมสิน เข้าบ้านฟรีนะครับ กลุ่มของแอดเองวิเคราะห์มาให้ทุกท่านได้รับชมนะครับ เพียงสแกน คิว อาร์ Code ตามภาพที่ขึ้นให้บนหน้าจอ หรือกดลิงก์ในรายละเอียดใต้คลิปนะครับ สวัสดีครับ สมาชิกทุกท่านขอต้อนรับสู่ช่อง MATHS TERRY นะครับสำหรับคลิปนี้จะเป็นการวิเคราะห์ความน่าจะเป็นของตัวเลขดับสลากกินแบ่งรัฐบาลไทยงวดวันที่ สิบหก มิถุนายน สองพันห้าร้อยหกสิบห้า ที่นำมาวิเคราะห์ความน่าจะเป็นให้ได้รับชมรับฟังนะครับ ก่อนที่เราจะรับชมรับฟังทางช่อง ก็ขอให้ใช้วิจารณญาณในการรับชมและรับฟังใช้สติในการนำตัววิเคราะห์คำนวณต่างๆไปใช้นะครับ เพราะเป็นเพียงแนวทางเป็นสื่อกลางเท่านั้น และสมาชิกทุกท่านนะครับ สามารถเข้าไปกดติดตามช่องสำรองได้ในใต้คลิปนะครับ ตามลิงก์ที่ปักหมุด เผื่อมีเหตุจำเป็นทางช่องจะได้นำไปลงในช่องสำรองนะครับ ก็เสร็จสิ้นไปที่เรียบร้อยแล้วนะครับสำหรับการประกาศผลรางวัลสลากกินแบ่งรัฐบาลงวดวันที่ หนึ่ง มิถุนายน สองพันห้าร้อยหกสิบห้า นะครับ รางวัลเลขท้ายสองตัวผลออก ศูนย์สอง ส่วนรางวัลที่หนึ่งนะครับ ผลออก สามหนึ่งเก้าหนึ่งเก้าหก นะครับ ก็ขอแสดงความยินดีกับท่านที่ถูกรางวัลด้วยนะครับ สำหรับคลิปนี้จะเป็นการคำนวณสูตรเลขดับดับรางวัลเลขท้ายสองตัวสี่สูตรนะครับ ซึ่งในงวดวันที่หนึ่งมิถุนายน หกห้า ที่ผ่านมาหลุดหนึ่งสูตรนะครับ ผ่านสามสูตร สำหรับท่านใดที่ยังติดตามก็ลองนำไปพิจารณานะครับ สำหรับท่านใดที่ไม่ติดตามแล้วก็สามารถรับชมรอชมในชุดอื่นๆได้นะครับ ก็ไม่รอช้านะครับ เรามาดูชุดแรกกันเลยครับสำหรับสูตรที่หนึ่งนะครับ สำหรับสูตรดับล่างสูตรที่หนึ่งนะครับ จะใช้วิธีการบวกนะครับ โดยจะนำผลรางวัลเลขท้ายสองตัวในงวดก่อนนะครับ ที่ออกไปแล้วนำมาคำนวณนะครับ โดยใช้หลักหน่วยนะครับ ของผลรางวัลเลขท้ายสองตัว เติมด้านล่างหลักหน่วยนะครับ และนำมาเติมด้านล่างหลักสิบ ตามนี้นะครับ เมื่อเติมเสร็จแล้วนะครับ เราก็จะนำหลักหน่วยบวกกันนะครับ หลักสิบบวกกัน เมื่อได้ผลลัพธ์ทั้งสองหลักก็นำผลลัพธ์ทั้งสองหลักมาบวกกัน ก็จะได้ตัวดับในงวดถัดไปนะครับตอนนี้จะเป็นสถิติของปี หกสอง นะครับ เอามาให้ดูเป็นแนวทางประกอบกับงวดปัจจุบันที่จะถึงนะครับ คือ สิบหก มิถุนายน หกห้า นะครับ ก็ลองนำไปวิเคราะห์พิจารณาดูนะครับ ตัวนี้จะเป็นของปี หกสี่ และปี หกห้า นะครับ สำหรับแผ่นนี้นะครับ การเดินของเลขดับหลุด หนึ่ง ครั้งผ่าน ห้า ครั้งนะครับ ในวันที่ สิบหก พฤษภาคมนะครับ ดับ เจ็ด ออก ศูนย์หก ผ่าน หนึ่ง มิถุนายน ดับ แปด ออก ศูนย์สอง ผ่านนะครับ เรามาตามต่อนะครับ สำหรับงวดวันที่ สิบหก มิถุนายน สองพันห้าร้อยหกสิบห้า เราก็จะนำผลของงวดวันที่ หนึ่ง มิถุนายน หกห้า ก็คือ ศูนย์สอง นะครับ นำ ศูนย์สอง มาคำนวณโดยตั้ง ศูนย์สอง ไว้นะครับ แล้วนำหลักหน่วยของ ศูนย์สอง ก็คือหมายเลข สอง นำมาเติมด้านล่างหลักหน่วยนะครับ นำมาเติมด้านล่างหลักสิบ ตามลูกศรสีแดงชี้เลยนะครับ จากนั้นก็นำแต่ละหลักบวกกันนะครับ หลักหน่วยบวกกัน สองบวกสอง เท่ากับ สี่ นะครับ ก็เติม สี่ ลงไปนะครับ จากนั้นหลักสิบบวกกันนะครับ ก็คือ ศูนย์บวกสอง นะครับ ศูนย์บวกสอง เท่ากับ สอง ก็เติม สอง ลงไปนะครับ จากนั้นก็นำผลลัพธ์ทั้งหลักสิบแล้วก็หลักหน่วยบวกกันนะครับ ก็จะได้เป็น สองบวกสี่ นะครับ สองบวกสี่ เท่ากับ หก นะครับ ก็จะได้ดับ หก รางวัลเลขท้าย สอง ตัวทุกหลักนะครับ เมื่อวันที่ สิบหก มิถุนายน สองพันห้าร้อยหกสิบห้า สำหรับสูตรที่หนึ่งก็คำนวณได้ดับ หก นะครับ ลองนำไปพิจารณานะครับว่าจะเดินดีต่อหรือไม่นะครับ ไปต่อสูตรที่สองนะครับ หรือชุดที่สองนะครับ จะใช้วิธีการบวกเช่นกันนะครับ เพื่อหาตัวดับในงวดถัดไปนะครับ อย่างเช่นเราจะหาของงวดวันที่ สิบหก กุมภาพันธ์ หกห้า เราก็จะนำผล หนึ่ง กุมภาพันธ์ หกสอง นะครับ นำหลักสิบบวกหลักหน่วย แล้วก็บวกด้วยเลขสี่คงที่นะครับ เลขสี่คงที่นี้ก็คือนำมาเติม นำบวกในแต่ละงวดนะครับ เป็นเลขคงที่ที่นำมาบวก ก็บวกทั้งกันสามตัวก็จะได้ตัวดับในงวดถัดไปนะครับ ตัวนี้จะเป็นสถิติของปี หกสอง นะครับ เอามาให้ดูเป็นทางประกอบกับงวดปัจจุบันนะครับ ที่จะถึงนะครับ ลองนำไปวิเคราะห์พิจารณาดูนะครับ ตัวนี้ก็จะเป็นของปี หกสี่ นะครับ ตัวนี้ปี หกสี่ สำหรับแผ่นนี้จะเป็นปี สองพันห้าร้อยหกสิบห้า นะครับ สถิตินะครับหลุดอยู่ สองครั้งนะครับเดินดีแปดครั้ง ก็เดินดีมากกว่าหลุดนะครับ ก็คือเมื่อวันที่สองพฤษภาคมคำนวณได้ดับเจ็ดออกศูนย์เก้าผ่าน สิบหกพฤษภาคมคำนวณได้ดับสามออกศูนย์หกผ่านส่วน หนึ่งมิถุนายนที่ผ่านมาคำนวณได้ดับศูนย์ออกศูนย์สองหลุดนะครับก็ที่ว่านะครับผ่านสามสูตรหลุดหนึ่งสูตรนะครับหนึ่งมิถุนายนที่ผ่านมา ตามความน่าจะเป็นของตัวเลขดับเลยนะครับหากงวดไหนหลุดแล้วงวดต่อมาจะไม่หลุดซ้ำนะครับส่วนมากจะเป็นแบบนี้แล้วก็มาตามต่อนะครับสำหรับงวดวันที่สิบหกมิถุนายนสองพันห้าร้อยหกสิบห้าว่าจะกลับมาเดินดีต่อหรือไม่นะครับ ในนี้หลุดสามครั้งนะครับคือสิบเจ็ดกุมภาพันธ์สิบหกเมษายนแล้วก็หนึ่งมิถุนายนนะครับ สำหรับสิบหกมิถุนายนหกห้าเราก็จะนำผลของหนึ่งมิถุนายนก็คือศูนย์สองนะครับนำศูนย์บวกกับสองนะครับแล้วก็บวกด้วยเลขสี่คงที่ ก็จะจะดับงวดต่อไปนะครับศูนย์บวกสองเท่ากับสอง สองบวกสี่เท่ากับหกนะครับก็จะได้ดับหก รางวัลเลขท้ายสองตัวสิบหกมิถุนายนหกห้าดับทุกหลักนะครับก็จะไปชนกับสูตรที่หนึ่งคำนวณได้ดับหกเช่นกันนะครับ ลองนำไปวิเคราะห์พิจารณาดูนะครับสำหรับท่านใดที่ยังติดตามนะครับ ก็ขอให้เดินดีต่อทั้งสี่ชุดเลยนะครับ เราจะไปต่อที่สูตรที่สามนะครับหรือชุดที่สามนะครับ สูตรที่สามจะแตกต่างนะครับจากสูตรที่หนึ่งแล้วก็สองนะครับวิธีการคำนวณก็คือ เราจะใช้วิธีการลบนะครับแล้วจะสลับผลรางวัลเลขท้ายสองตัวที่นำมาคำนวณนะครับอย่างเช่นเราจะหาตัวดับงวดวันที่สิบหกกุมภาพันธ์หกสองเราจะนำของผลของงวดวันที่หนึ่งกุมภาพันธ์หกสองก็คือศูนย์สี่นะครับนำศูนย์สี่มาสลับหลักเป็นสี่ศูนย์นะครับก็คือหลักหน่วยเป็นหลักสิบหลักสิบเป็นหลักหน่วยแล้วก็แล้วก็เติมเครื่องหมายลบใส่ตรงกลางนะครับ จากนั้นเราก็จะนำหมายเลขหนึ่งคงที่นะครับ ที่ทำหมวกสีแดงไว้ด้านบนนะครับนำมาเติมด้านหน้าหลักสิบในแต่ละงวดนะครับเพื่อทำการลบกันนะครับแล้วก็จะได้ตัวดับในงวดถัดไปตัวนี้จะเป็นวิธีการคำนวณนะครับ ตัวนี้จะเป็นสถิติของปีหกสองนะครับเอาให้ดูเป็นแนวทางนะครับประกอบการวิเคราะห์นะครับ ตัวนี้จะเป็นของปีหกสามนะครับก็เดินดีมากกว่าหลุดนะครับ ตัวนี้จะเป็น ปีหกสามนะครับ ตัวนี้จะเป็นของปีหกสี่นะครับก็เดินดีมากกว่าหลุด สำหรับแผ่นนี้หกสี่นะครับ แล้วก็แผ่นนี้เป็นปี สองพันห้าร้อยหกสิบห้า นะครับ ปี สองพันห้าร้อยหกสิบห้า หลุดอยู่ สอง ครั้งนะครับ นอกนั้นก็เดินดีเดินดีมากกว่าหลุดอยู่ แปด ครั้งนะครับ ในวันที่ สอง พฤษภาคมคำนวณได้ดับ สาม นะครับ ผลออก ศูนย์เก้า ผ่าน สิบหก พฤษภาคมดับ เก้า ออก ศูนย์หก ผ่าน หนึ่ง มิถุนาคำนวณได้ดับ หก ออก ศูนย์สอง ผ่านนะครับ เรามาตามต่อสำหรับงวดวันที่ สิบหก มิถุนายน หกห้า เราก็จะนำผลนะครับของงวดวันที่ หนึ่ง มิถุนายนนะครับ ก็คือ ศูนย์สอง นะครับ นำ ศูนย์สอง มาคำนวณโดยสลับหลักเป็น สองศูนย์ นะครับ หลักสิบเป็นหลักหน่วย หลักหน่วยเป็นหลักสิบ และเติมเครื่องหมายลบใส่ตรงกลางนะครับ นำเลขหนึ่งคงที่มาเติมด้านหน้าหมายเลขสองนะครับ ก็ทำการลบกันก็จะได้เป็น สิบสองลบศูนย์ นะครับ สิบสองลบศูนย์ เหลือ สิบสอง นะครับ ตัดหนึ่งด้านหน้าทิ้งเอาเฉพาะหมายเลขด้านหลังก็คือหมายเลขสองนะครับ ก็จะคำนวณได้ดับสองทุกหลักเมื่อวันที่ สิบหก มิถุนายน หกห้า ดับล่างทุกหลักนะครับ สำหรับสูตรที่สาม ก็ลองนำไปพิจารณาเป็นแนวทางดูนะครับว่าจะเดินดีต่อหรือไม่นะครับ และสูตรสุดท้ายนะครับ สูตรที่สี่นะครับ สูตรที่สี่ก็จะแตกต่างจาก หนึ่ง สอง และ สาม นะครับ เพราะว่าจะใช้ผลรางวัลเลขท้าย สาม ตัวครั้งที่สองนะครับ ย้ำนะครับว่าครั้งที่สอง นับตามการถ่ายทอดสดการออกรางวัลสลากกินแบ่งรัฐบาลผ่านทางโทรทัศน์นะครับ ก็คือเจ้าหน้าที่เขาประกาศครั้งที่สอง เราก็นับตามที่เขาประกาศนะครับ ไม่นับตามสื่อสิ่งพิมพ์ต่างๆนะครับ โดยจะนำผลรางวัลเลขท้าย สาม ตัวครั้งที่สอง โดยใช้หลักหน่วยนะครับ บวกกับเลขหนึ่งคงที่ที่นำมาบวกในแต่ละงวดนะครับ ก็จะได้ตัวดับในงวดถัดไปนะครับ ตัวนี้ก็จะเป็นการวิธีการคำนวณของสูตรที่สี่นะครับ ก็ตัวนี้จะเป็นของปี หกสอง ก็เดินดีมากกว่าหลุดนะครับ ยังน่าติดตาม ลองนำไปพิจารณาดูนะครับ ตัวนี้จะเป็นของปี หกสาม นะครับ ชุดนี้จะเป็นของปี หกสาม และปี หกสี่ นะครับ ชุดนี้ปี หกสี่ และ หกห้า นะครับ ชุดนี้จะเป็นปี หกห้า นะครับ หลุดอยู่ สองถึงสาม ครั้งนะครับ นอกนั้นก็เดินดีนะครับ เดินดีมากกว่าหลุดยังน่าติดตามนะครับ ในวันที่ สอง พฤษภาคมนะครับ คำนวณได้ดับ เก้า ออก ศูนย์เก้า หลุดนะครับ สิบหก พฤษภาคม ดับ หก ออก ศูนย์หก หลุด หลุดต่อกัน สอง ครั้งนะครับ หนึ่ง มิถุนายน คำนวณได้ดับ เจ็ด ออก ศูนย์สอง จากที่หลุดต่อกัน สอง ครั้งก็กลับมาเดินดีต่อ หนึ่ง มิถุนายนนะครับ ตามความน่าจะเป็นนะครับของตัวเลขดับจะไม่หลุดต่อกันเป็นครั้งที่สามนะครับ สามารถจะเป็นแบบนี้นะครับ เรามาตามต่อสำหรับงวดวันที่ สิบหก มิถุนายนนะครับ สองพันห้าร้อย หกสิบห้า ก็จะนำผลรางวัลเลขท้ายสามตัวครั้งที่สองของงวดวันที่หนึ่งมิถุนายนหกห้าก็คือ หกห้าสอง นะครับ หกห้าสอง โดยใช้หลักหน่วยของ หกห้าสอง ก็คือหมายเลขสองนะครับ นำหมายเลขสองบวกกับเลขหนึ่งคงที่ก็จะได้เป็นสองบวกหนึ่งนะครับ สองบวกหนึ่งเท่ากับสาม ก็จะได้ดับสามทุกหลักนะครับ งวดวันที่ สิบหก มิถุนายน สองพันห้าร้อยหกสิบห้า ดับล่างทุกหลักนะครับ เราก็จะมาสรุปเลยนะครับสำหรับสูตรที่สี่คำนวณได้ดับสามนะครับ สูตรที่สามนะครับคำนวณได้ดับสองนะครับ สูตรที่สองนะครับคำนวณได้ดับหก และสูตรที่หนึ่งนะครับ คำนวณได้ดับหกเช่นกันก็คือ สิบหก มิถุนายนดับรางวัลเลขท้ายสองตัวสี่สูตรคำนวณได้ดับ สอง สาม หก นะครับก็ลองนำไปวิเคราะห์พิจารณาดูนะครับว่าจะเดินดีต่อทั้งสี่ชุดหรือไม่ก็หวังว่าจะเดินดีต่อทั้งสี่ชุดนะครับ การวิเคราะห์การคำนวณนะครับก็เป็นเพียงความน่าจะเป็นในการวิเคราะห์ความน่าจะเป็นของตัวเลขเท่านั้นนะครับนำไปใช้โดยใช้วิจารณญาณในการรับชมรับฟังนะครับ และขอขอบคุณ สมาชิกทุกท่านนะครับที่เข้ามารับชมและรับฟังนะครับหากชอบคลิปนี้นะครับก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามกดกระดิ่งแจ้งเตือนให้กับช่อง MATHS TERRY ด้วยครับเพื่อที่จะเป็นกำลังใจในการทำคลิปต่อไปและขอขอบคุณทุกท่านที่เข้ามารับชมและรับฟังนะครับสำหรับคลิปนี้ขอบคุณครับ